ขอ 5 อันดับมาสไรเดอร์ที่ชอบที่สุด
อันดับที่ 5 ของผมนะครับ Mask Rider Blade เขาจะใช้การ์ดเนี่ยใส่เข้าไปในเข็มขัด แล้วเข็มขัดมันก็จะออกมาพันรอบเอวครับ
ซึ่งอาวุธหลักของเขาก็คือดาบที่อยู่ตรงนั้นฮะ
ดาบของเขาเนี่ยสามารถกางออกมา มันจะมีการ์ดซ่อนอยู่ 10 กว่าใบเลยนะครับ
ส่วนอันดับ 4 ของผมเนี่ยเดินเถิบมานิดนึงครับ นั่นก็คือเดนโอนั่นเอง
เขาจะมีปีศาจมาสิงร่างครับ ปีศาจเนี่ยเขามีสีสี ถ้าปีศาจสีเหลืองมาสิง กดปุ่มสีเหลืองที่เข็มขัด มันก็จะแปลงร่างเป็นร่างสีเหลือง อาวุธก็จะเปลี่ยนจากดาบเป็นขวาน จากขวานเป็นปืน ตามมาด้วยอันดับที่ 3 นะครับ เป็นไรเดอร์ที่ใช้มือถือกดรหัสแล้วก็แปลงร่าง แล้วมือถือเขาเนี่ยเปลี่ยนเป็นปืนได้ด้วย ซึ่งเห็นตรงแท่งๆที่เข็มขัดเขาไหมฮะ เป็นกระบอกไฟฉาย มาติดที่ขาปุ๊บเนี่ยมันจะใช้เป็นท่ากระโดดไรเดอร์คิกได้ด้วย ส่วนอันดับ 2 ของผมครับอยู่ข้างๆกันนั่นก็คือริวคิเห็นตรงเข็มขัดเขาไหมครับ มันจะมีการ์ดที่ดึงออกมา แล้วก็ใช้การ์ดนั้นในการต่อสู้ เรียกดาบเรียกมังกร ส่วนอันดับที่ 1 ของผมครับ หล่อที่สุดเท่ที่สุด
สวยที่สุด
ไม่ใช่ดีเคทครับ คาบุโตะนั่นเองครับ